การรับงาน Service ของ p o s n e t กดปุ่มแอป OP p o s n e t หลังจากนั้น taskbar ด้านล่างกดปุ่มรับงาน ปุ่มรับงานคือปุ่มรับงานก่อนที่จะไป Service ให้กับลูกค้า พร้อมตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหมด วันที่คือวันที่แอดมินจ่าย W2021 คือ Work Job งาน Service Service คือประเภทของงาน Service ชื่อและเบอร์โทรที่สามารถติดต่อลูกค้าได้ ชื่อร้านค้าคือชื่อร้านค้าที่ต้องเข้า Service ให้กับลูกค้าพร้อมที่อยู่ จากนั้นกดปุ่ม Work รายละเอียดของชื่อร้านค้า ปัญหาคือปัญหาแจ้ง EDC เสีย จากนั้นกดปุ่มสแกน กดปุ่มสแกน กรณีถ้าเครื่องนั้นเป็นอุปกรณ์ให้สแกนที่ QR barcode ที่หน้า Work เท่านั้น แต่ถ้ากรณี Service เปลี่ยน EDC ให้สแกน Serial Barcode ของ EDC เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น เข้าทำการตรวจเช็คให้ทำการสแกน QR barcode หน้า Job Service จากนั้นยืนยัน Job Service ตกลง สังเกตด้านล่าง Receive คือทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ back กลับไปหน้าต่อไปคือหน้ารับงาน กดปุ่มคำว่างาน งานคืองานที่จะต้องเข้าไปติดตั้งกับลูกค้า หรือ Service อยู่ที่หน้าไซต์แล้ว หลังจากนั้นให้กดคำว่า Work Job